ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Review Hub ศูนย์รวมรีวิวรถยนต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคนก่อนจะไปชมรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปรีวิวรถใหม่ จากเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda HR-V SUV สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตหรูหรา และเทคโนโลยี ล้ำสมัยที่ยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ขนาดกลางไปอีกขั้น Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบภายนอกใหม่ทั้งหมดที่ดูโฉบเฉี่ยว และทรงพลังมากขึ้น ด้านหน้ามีชุดกระจังหน้าใหม่ดีไซน์เรียบหรูไฟหน้าเลดทรงเพรียวให้ความรู้สึกสปอร์ตและเส้นสายตัวถังที่คมชัดช่วยเพิ่มมิติให้รถดูมีพลังมากขึ้น ด้านท้ายติดตั้งไฟเลดแบบเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัยตัวรถมีขนาดกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อยทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Honda ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีระดับสูงวัสดุตกแต่งคุณภาพดีพร้อมไฟ Ambient Light ให้บรรยากาศหรูหราแผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับขี่มีที่ชาร์จ ไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายจุดและลำโพงระดับพรีเมียม สิบ จุดเพื่อประสบการณ์ความบันเทิงในรถยนต์ที่สมบูรณ์แบบเบาะหลังสามารถปรับรูปแบบได้ด้วยระบบ Magic Seat เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ตามต้องการ ด้านสมรรถนะ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบรุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เพื่อความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดแบบ E HEV ที่ผสานเครื่องยนต์ ATKINSONCYCLE หนึ่งจุดห้า ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดสูงประหยัดเชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านการขับขี่ HR-V สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคง ด้วยช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ พวงมาลัยแม่นยำ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในบางรุ่นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนนมีโหมดการขับขี่ สาม แบบได้แก่ Eco Normal และ Sport ให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับ ด้านความปลอดภัย Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มา พร้อมเทคโนโลยี HondaSensing รุ่นล่าสุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกป้องกันการชน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ให้กับทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Honda HR-V SUV สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ผสานดีไซน์สปอร์ต เทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัย และความสะดวกสบายไว้อย่างลงตัวเหมาะกับผู้ที่มองหารถ SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทุกด้านอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารวงการยานยนต์ก่อนใคร